เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึง Ford Ranger นะครับ เป็นตัวท็อปสุด สี่คูณสี่ สามจุดสอง นะครับ แล้วก็มีแต่งมาด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็มาดูนะครับ Ranger คันนี้นะครับกระจังหน้ามีการเปลี่ยนมานะครับ ไม่ใช่ดีไซน์เดิมแต่งมานะครับ ป้ายทะเบียนลูกค้าก็จะได้ป้ายนี้ไปเลยนะครับ ส่วนสีนะครับจะเป็นสีตัวท็อปเฉพาะ Wildtrak เท่านั้นนะครับ แล้วยิ่งข้อดีของคันนี้คือเป็น สี่คูณสี่ ด้วยสามารถปรับโหมดการขับได้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็มีไฟ daytime นี่เป็นแบบฮาโลเจนอยู่ แล้วส่วนด้านล่างก็คือไฟตัดหมอกแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีครบหมดนะครับ เพราะเขาจะใส่มาให้เฉพาะตัวท็อป ต่อมาด้านข้างนะครับ ด้านข้างล้อเนี่ยใส่ล้อ Evo Sport นะครับ เป็นล้อแท้ขอบ สิบเจ็ด นะครับ รัดด้วยยาง บี เอฟ Goodrich ยาง All Terrain นะครับผม แล้วก็ช่วงล่างนะครับของเขานะครับ ช่วงล่างเดี๋ยวผมขึ้นชื่อให้ พอดีผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับ แต่สปริงและก็โช้คนะครับ เป็นของยี่ห้อขึ้นยี่ห้อให้นะครับ เป็น สี่คูณสี่ ของเขาเลย feeling การขับก็คือจะไม่เหมือนรถเดิมนะครับ feeling การขับเขาก็จะดีหน่อยนะครับผมค่อนข้างหนึบนะครับอ่าต่อมาตัว Wildtrak ก็จะมีสติกเกอร์เขียนเลยว่า Wildtrak บันไดนะครับมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็ราวหลังคาด้านบนนะครับ ก็มีให้อยู่แล้วนะครับเฉพาะ Wildtrak แล้ว Wildtrak นะครับก็คือจะมี sport bar นะครับมาให้อยู่แล้วนะครับ มาจากโรงงานล้อหลังเหมือนกัน offset เหมือนกันนะครับผมช่วงล่างนะครับ เราเดี๋ยวเรามีขึ้นรูปให้ผมว่าอยู่ถ้าเกิดเราซูมด้านด้านล่างรถนะครับผมจะมีเหล็กกันโคลงด้วยนะครับ แล้วก็ท่อของ เอ อาร์ ที นะครับผม ให้นะครับเดินเส้นมานะครับ ก็มีเสียงหน่อยนะครับ ก็ค่อนข้างเป็นรถที่มีทรงนะครับ เออเซนเซอร์ถอยหลังมีครบนะครับ แล้วก็ไฟเออกระป๋องกล้องมองหลังก็มีให้นะครับ ข้างหลังเขียนว่า Wildtrak แล้วก็ข้างต้นเขียนว่า Ranger นะครับ ส่วนเวลาเปิดฝาท้ายนะครับ ก็คือผ่อนแรงเหมือนกัน ใช้สามารถใช้นิ้วเดียวผ่อนได้ หรือคันนี้มีติดตั้งเรื่องของโช้คมาเพิ่มนะครับนะตัวนี้ อ่าเห็นไหมก็มีโช้คมาเพิ่มแล้วก็มีซีลิปด้วยนะครับ โอเค ส่วนถาด liner มาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นแบบนี้ แล้วก็มีช่องเปิดไฟสามารถเชื่อมต่อไฟได้เวลาไปแคมป์นะครับ ไปปิกนิกไปอะไรอย่างนี้ นะครับ อ่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันต่อว่าเป็นไงบ้างไป ก็เรามาดูด้านในนะครับ Ranger ตัว Wildtrak ก็คือจะเดินด้ายสีส้มตรงพวงมาลัยทุกอย่างเดินด้ายสีส้ม แล้วก็เบาะนะครับ จะเป็นหนังผสมผ้าเขียนคำว่า Wildtrak ด้วย ตรงนี้นะฮะอ่าก็ให้ดูรู้ครับว่าเป็นตัวชุดแต่ง Wildtrak ตัวท็อปสุดนะครับ เป็นชุดแต่งของเขานะครับ แล้วก็ตัวท็อปนะครับ มี Cruise Control มี Limit Control มีปรับพวงมาลัย multifunction มีครบหมด เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับ แล้วก็เปิดไฟหน้าออโต้มีให้ไฟตัดหมอกหน้าไฟตัดหมอกหลังมีนะครับ แล้วก็มีเปิดไฟด้านด้านคือกระบะท้ายด้วยนะครับ จอตัวนี้เป็นจอสัมผัสนะครับ touch screen มีเข็มทิศนะครับ มีอะไรต่างๆนะครับ กดเล่นได้นะครับอุณหภูมิแยกเป็น dual zone ด้วยนะครับ telephone โทรศัพท์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับคนที่ชอบกระบะตัวท็อปนะครับ เดินด้ายเดินอะไรตัวนี้เป็นหนังด้วยนะครับ เดินด้ายสีส้ม ด้านล่างเป็นเรื่องของแอร์นะครับ ไม่มีอะไรมากมีช่องต่อโวลต์นะครับ แล้วก็มีปิดเออเซนเซอร์ด้านหน้า ปิดเลื่อนถลายมี diff lock หลังด้วยนะครับ แล้วก็มีควบคุมความเร็วตรงทางลาดชันด้วย ส่วนโหมดการขับตัวนี้ก็คือมี สอง เอช สี่ เอช แล้วก็ สี่ แอล ด้วย ก็คือมีขับเคลื่อนสองล้อ มีขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ High ขับเคลื่อนสี่ล้อแบบช้าแบบ Low นะครับ เกียร์ก็ปกติ พี ดี ไอ เอ็น ดี เอส ปกติแล้วก็เล่นได้นะครับ ช่องวางแก้วน้ำเบรกมือเป็นแบบ manual มีที่วางของ มีที่เก็บของอีกเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็กระบะรถกระบะก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แต่ feeling คันนี้ขับดีมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าการขับเป็นไงไป เก่งเดี๋ยวนี้ลองขับด้านนอกให้ดูนะครับผม ก็คันนี้จะได้เป็นเครื่องแรงสุดตัวท็อปสุดก็คือเครื่อง สามจุดสอง ลิตรนะครับ สองร้อย แรงม้านะครับ ถ้าจำแรงบิดไม่ได้ไม่พลาดก็น่าจะ สี่ร้อยเจ็ดสิบ เกียร์ หก สปีดนะครับ ดูอัตราการเร่งเวลาเหยียบ นะครับ เสียงเครื่องมีให้เข้ามาได้ยินตามสไตล์รถรถใหญ่แล้วก็รถดีเซลนะฮะ แต่คันนี้เหยียบเป็นมาเหยียบไปมาพุ่งเป็นพุ่งถามว่ากินน้ำมันไหมก็กินนิดนึงนะครับ แต่ถ้าถามเทียบกับแรงม้า สองร้อย แรงม้าสำหรับรถปี สิบหก นะ ก็ถือว่า ราคาแล้วราคาเราตั้งไม่แพงด้วยนะครับ ก็คือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ากับเงินในการซื้อนะครับ เนี่ย ได้ทั้งล้อแท้ท่อช่วงล่างทำมาหมดแล้ว นะฮะ ก็ครบครบขับไปหล่อๆได้เลยไม่ต้องทำอะไรนะครับ นี่ความเร็วประมาณ หนึ่งร้อยสิบแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าช่วงล่างเนี่ยก็แบบเป็นยาง all terrain เนาะแต่แบบมันก็ไม่ได้แบบ เต้นขนาดนั้นนะครับ แต่ถามว่ารถขับดีไหมก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ สบายๆ เพราะคันนี้ก็ ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็แถวบางสะพานนะครับแถวประจวบก็ขับกลับลงมาจากกรุงเทพนะครับอ่านี่ความเร็วหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับก็ดูดิเนี่ยแบบสบายๆพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีน้ำหนักเบาเวลาขับเร็วก็จะคุมน้ำหนักได้แต่เดี๋ยวติดรถขนส่งข้างหน้าเห็นไหมโอ้ถนนโล่งแต่แบบได้แค่นี้ครับเพราะรถขนส่งข้างหน้าขับหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ โอเคก็อาจจะเร็วแรงอะไรกว่านี้ไม่ได้เพราะว่ารถมีรถคันหน้านะฮะโอเคก็การเก็บเสียงหนึ่งร้อยยี่สิบเสียงลมยังไม่เข้ามาได้ยินหนึ่งร้อยสิบยังไม่มีเสียงลมเสียงยางมีนิดเดียวน้อยมากเสียงเครื่องยนต์มีให้เข้ามาได้ยินนะครับก็ถือว่าเป็นรถ ทรงสูงที่เก็บเสียงดีในเรื่องของลมนะครับเสียงเครื่องยนต์มีให้เข้ามาได้ยินตามปกติความเร็วโดนรถนะครับเพราะว่าคันหน้าช้ามากเหลือแปดสิบนะครับเนี่ย อันนี้คือจำคอสะพานแล้วนะแต่มันจำได้แค่แปดสิบเพราะว่า เนี่ยติดคันเนี้ยใหญ่มากเลยขนส่งเราวิ่งเลนขวาเลย โอเคก็ฝากไว้อีกคันด้วยคันนี้รถสองมือนะครับ ตอนนี้เลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันสองร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับรถปีสิบหก นะครับก็ ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหลายๆคนด้วยเพราะว่าราคาไม่ได้แพงมากเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะตอนนี้แล้วก็ขับขึ้นเขาเอาไปลุยขับสี่อะไรเงี้ยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็รถดีเซลรถกระบะอึดอยู่แล้วนะครับอ่ะโอเคนี่ทิ้งโค้งให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเหยียบให้ดูอีกรอบนะครับ ฝากไว้นะครับรับซื้อรับเทรดทิ้งเพจไว้ให้เหมือนเดิมรถจะอยู่แถวไซน้อยนะครับคันนี้ โอ้โห ก็ ทัศนวิสัยดีมาก เห็นแบบกว้างๆเห็นรถทุกคันนะครับโอเคฝากไว้ด้วยครับผมครับ